คนเด้อจังสิได้หุ่งเฮืองเหลียวเห็นได้มาเหลื่อมผ้าผ้า
พากันมาซอย
ได้ฮอดศาลพระภูมิหมู่ได้ได้ฮอดหลังคาได้เนาะ
ละเล็กละน้อยไป
พากันไปซื้อไกลๆแน่นี่รถไปซื้อเอาหลานสามโตมามันจังสิได้มาซื้อเอานำบ้านเฮามันคือเขาหักหน้าหักหลังมันบ่ได้ ขึ้นจักเที่ย
ปูได้ใส่ขางามค่ะ
อยากให้บวงสรวงให้กับ
จ้าว่าแต่ได้
ให้เป็นโชคลาภลอยเสริมสร้าง เฮ็ดหลังคาให้กับปู่กับย่าเด้อ คันเสริมสร้างแล้วปู่ก็สิให้เอาเป็นบวงสรวงบาดนี้ต่อกันเลยเด้ออันนี้ก็ปู่บอกไว้ล่วงหน้า เด้อ เอา ปู่ก็สิบ่เว้ากักหยังหลายดอกเดี๋ยวก็สิว่าฝนฟ้าตกลงมาเทลงมาหมู่ลูกเต้าสิได้เปียกฟ้าเปียกฝนก็บ่ดีเด้อลูกเอ้ย
โอ้ย
เป็นตัวไทยเนาะ 860
860
05
06
05 06
โชคลาภลอยของปู่งวดนี้ปู่ให้บางบาง ให้ตัดเอาให้เป็นเด้อลูกเด้อ
ปู่ก็บ่ให้จ้าจ้านี่ปู่ยังช่วย
คันเอาบ่เป็นปู่ก็จักสิเว้าจั่งใดล่ะ
สมองมัน
เอาให้ผู้ใดที่เทียนสายแก่มแก่
เอา
ถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อนให้เบิ่งให้หมู่ เพื่อนให้ตัดให้หมู่
บ่เห็นหุงเนาะบ่เห็นหุง
บ่
ไม่มันบ่เห็น
เพื่อนให้ตัดให้หมู่
นั่นแหละให้ตัดให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งเอาที่หลัง
จับคู่ให้
บ่เห็นหุงนั่น
พ่อปู่หลวงอุดมให้ฝากบอกกับปู่ให้บอกเด้อย่าน ลูกพากัน บ่มีเพียน
591เลขปู่อุดม
591เลขปู่อุดมอันนี้เลขประจำตะซีมีบ่
1 4
อันนี้ของปู่อุดมเด้อลูกเด้อ
ของปู่อุดม
อันนั้นของปู่
ยายยกขึ้นนะยาย ตัวนี้พี่ตัวนี้ เออยาย
ปู่อุดมให้591 14กับ59
แคปครับท่านผู้ชม
แคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์
เอาบ่มีผิดหวัง
ยายยกยาย
ผิดหวัง
จดเอาเด้อพี่น้อง
พลิกเอาบ่
เดี๋ยวเลยไปสิ
มันตัวเดียวกันหรือคนละตัว
คนละตัววันหนึ่งปู่อุดม
ตัวเก่านั่นละ
เออนั่นหันมา
เก่าอยู่บ้านนี่ล่ะที่ก็
นี่แหละตัวนี้แหละอยู่
อันนี้คือเลข
เนี่ย
มันเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่
แล้วเลขหนึ่งก็เลขห้าถูกแตกไปแล้วครับ
ขึ้นมาเบิ่งถูกแตกกัน
ถูกแตกเหลือห้ากับหนึ่งบ่
เหลือ1 16ก็15 15หรือ16นี่เลย มันแตกออกไง
16บ่ยาย
ให้ยาย16หรือ15ยายขึ้นมาดูสิ
เลขถูกแตก
ก็ถ่ายแล้ว
ถูกแตกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยโทษนะ ต้องกระจัดนอ เพิ่นให้แค่สองตัวเน้นๆเลยมันแตกออก มันเคยมีนะ มันก็จะมาตรงๆเลยนะยายนะ
หนึ่งอย่างยาย
เป็นไง
216 216
แต่ว่ามันแตกไปแล้วแต่ว่า
216
ไอ้ที่มันเหลือน่ะ ไอ้ที่มันเหลือน่ะ ไอ้ที่มันเหลือน่ะยาย
ก็มันเหลือก็ว่าหกนั่นแหละ
โอ้ยเลขถูก
แต่ถ้ามองไกลๆ5นะ16บ่
ยายเบิ่งที่แรกคือ 116
666
นี่หยังก่อน
216 216
ยายหันหน้ามานี่แน่
216
ตัวไหนยาย ตัวไหนเลข
216ค่ะ
216
216ธูปแตกเพิ่นว่า
แตกเหลือตัวใดบัดทีนี้แตก
เหลือแต่หกตัวเดียว
เหลือแต่หกตัวเดียว
แต่หนึ่งชัดหนึ่งชัด
หนึ่งก็เหลือ
หนึ่งยังเหลือซีกหนึ่งเลยเต็มๆเนาะยายเนาะ
16
เอาตัวนี้แม่นบ่นี่
จ้า
มั่นใจเลยเนาะผมว่ามั่นใจสองตัวนี้นะนี่แน่
ยายมันบอก FC แน่
พอล้านเปอร์เซ็นต์คือเขาบ่ฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เออว่าต้องจังสี่ได้ไหม
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ เลขไหนเลขหยัง
216 216
ธูปแตกเหลือกี่ตัว
เหลือหกตัวเดียว
เหลือหกตัวเดียว
ครับ เอายายมองไม่เห็นหนึ่งบ่
ยายละตาบ่ใครดี
ไหนไหนผมก็ยังเห็นนี่หนึ่งหนึ่งยังอยู่นะนี่เนาะหนึ่งนะนี่
ตามันมองไม่เห็นนี่
แต่ยายอย่าลืม16เด้อ
จ้า
16 16เอาขอบคุณยายบัวลีครับผม ขอบคุณครับ
จ้า
สุขดีหมานๆครับ
ขอบคุณหลายๆเอาอีก
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นยังบอกเนาะค่ะว่า ไปมันปรากฏว่าเนาะค่ะช่วงนั้นเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าทำพิธีเนาะแล้วก็มีอยู่ลูกศิษย์เพิ่นมาเสริมดวงเนาะค่ะ ก็เหลืออยู่บ่จักกี่คนเนาะพอปู่เพิ่นก็เลยเอิ้นลูกศิษย์เนาะค่ะ เข้าไปห้าคน เพิ่นเขียนใส่ฝ่ามือเนาะค่ะ เขียนใส่ฝ่ามือให้59
อืม
เพิ่นแล้วว่าไปไปหมู่มึงฟ้าวออกไปเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ
ฟ้าวมื้อแลงเนี่ยฟ้าวออกไปไปซื้อเอาหลายๆเพิ่นนะปรากฏว่าเลขออก459เนาะ ก็คือเป็นลาวเด้อค่ะ เป็นลาวเนาะค่ะ
แต่อันนี้รัฐบาลเนาะคุณ
อันนี้เป็นรัฐบาล
แม่ล่างเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
รัฐบาลเด้อ
ในใจแม่ล่างนี่ชอบตัวไหนนี่เลขปู่ให้นี่
ตามหลักแล้วเนาะค่ะ ในระหว่างของหลวงพ่อปู่อุดม แล้วก็เป็นเลขของตาจันตาเซ่เนาะค่ะบ่แน่
ครับ
กำลังสิหา
อาจสิเข้าทั้งสองหม่องเด้อค่ะ
เนี่ย
บ่ว่าสิหม่องใดเป็นลาวเป็นล่างหรือบนเด้อค่ะ FC
ครับ
แต่เพิ่นบอกว่าอั้นแล้วแม่ล่างบ่เนาะ
อืม
อั้นก็ซื้อเอาเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ล่างคิดว่าตัวเลขของตาจันเฮาเนาะค่ะ ของงวดนี้เนาะ
ครับ
แม่ล่างคิดว่าคือข้อสิบ่ทันอั้นเลยค่ะ
ยังครับ
เด้อค่ะ FC
8
นี่ลง
60
นี่ละ
แม่นค่ะ
ผมก็จัดเต็มอยู่ได้งวดนี่60ทะเบียนรถ
6
86เมื่อคืนมันก็มา
แม่นค่ะ
มาเนี่ย